ครั้งแรกในชีวิตที่ลูกเสิร์ฟแม่ที่ลูกดูแลแม่
ใช่ไม่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้ดูแล
อืม
เอาอีกไหมแม่ เดี๋ยวค่อยเติมเนาะ
อืม ค่อยเติม
พี่เอสพี่เอสสลับถ้วยกันหนูอันนี้ของพี่เอส
ขอบคุณครับ
ครับ
ต้นหอมไหมกินไหม กินต้นหอมไหม
อืมแม่ไม่ชอบอย่าทิ้งด้วย
เออมันหนูแรงหนูก็ไม่กิน
มันมันเป็นตั้งแต่เด็กเลยลูก ถ้าถ้าถ้าเขาใส่ไข่ ไข่เจียวมาก็จะแกะ
เหรอ
จะแกะออก
เอสกินหมดนะของ
หอมแดงก็เหมือนกัน
ของจนชุนเนี่ยชอบของ
จ้ะ มันฉุน
แม่แม่ทำกับข้าวเก่งปะ แม่ทำกับข้าวเก่งปะ
ก็ พอได้
กินได้
พอได้
เป็ดจ้าเป็ดสด
ชอบชอบทำแต่ไม่ชอบกิน
อืม
ไม่ทำ กิน โตเกียวแบบ
สองชิ้นเมื่อกี้แน่นเลย
ตัดกำลังตัดกำลังตัวเอง
เห็นไหมอิ่มอร่อย
อืม
มีความสุข
อืม
แม่อยากหยิบ
วันนี้ขอสักวันเถอะ
เอาเลยแม่เต็มที่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า